สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้ว มาพ่อสาวแพง มาพ่อสาวแพงฮัก <laughs> สาวแพงฮัก สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
อุ้ยพี่ฝนลินแล้วเร็วๆแก้มลงมา
ปิดประตูไป ต้นไม้อย่างไว้มันลมหรือเปล่า ตอนนี้ก็ ฝนลิ้นเด้อแต่เมื่อน่ะตอนน่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีครับขนของก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีหลิวต้น
โอ้ย
<laughs> หลิวตัน
โอ้ยบ่แมน ตันนะแม่นอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจังไหนพ่อแมนนี่บอกไหม
บ่เอาอัน เอาคนไปเก็บบ้านแล้วสบายหูทั้งเตี่ย
แมนแม่เอาไปนั่งรถเด้ออย่าเมาอีก
เอาไปอยู่เพราะว่างานมันมีมือมือเอากลับเอากลับแล้ว
เอาเลยกลับไปเลย
<laughs> เอ๊ะว่าสิแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ <laughs> แบบใดฮะ ดีค่ะ โอ้ยมื้อนี้ได้ชุดใดเนาะค่ะมื้อเนี่ยขึ้นเวที
สุดเหลียงคือเก่า
เสียนมังไหน
นอนบางบ้านน่ะดิ
อูมาจัดนอน รอบขึ้นฉาก
โอ้แต่คือแต่คือจังมื้อนั้นน่ะคืออยู่เนาะพ่อเนาะมัดกกเสา โอเค เจอดาราสาว ไป โอ้ฝ่าห้องวะโอ้ตายตายตาย ไปค่ะน้ำหาเต้นน้องแก้มก่อน อันนี้เต้นพี่ปอมแปม นี่ของ พี่ฮอดดี้สุดหล่อ เต้นกลางๆแล้วฝนก็โปรย วันนี้ชมฟรี ตลอดงาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอย่างจากตัวนะไปยัง เออมันนี่แซ่บบ่เนี่ย ตัวนั้นพอได้อยู่ไหนอีมีเนี่ยหลายอยู่ <laughs> ค่ะ ไปนำหาเต้นน้องแก้มก่อน โอ้มันอยู่ในหลืบแท้
ล้างชุดแดนเยอะเนี่ยมันก็ต้องแลนแบบก้าค่ะค่ะมันต้องเอามาวางไว้ตอนนี้ฝนตก
อ่ะพี่บ้อนได้กลางอันบ่เอาไปตั้งให้อีหนูหรือ
หนูบ่มีหวังไว้ หนูบ่มีล็อก
อีหนู ยกอันนั่นเข้าดีๆด้วยนะ
เขาบ่รู้ว่าอยู่จัดตรงไหน
โอ้ตาย
วันนี้โซเฟียมานะคะ
มาบ่ล่ะ
มามา
อีหนูรู้ได้ยังไง
ให้น้องลงเฟซ สามชั่วโมงได้เดินทางมา
อีหนูต้องหยิบตัวนี้ก่อน
บ่ในนั่งมองนี่
บอกอีหนูต้องเอาศาสตร์ออกมาก่อนไหม พวกสั้นศาสตร์พวกแม่บ่มีหมองนั่งได้อีหนูต้อง ดึงศาสตร์ออกมาข้างนอกก่อน ไปปะนะ ไปเออสั้นพวกแม่บ่มีหม่องนั่งเลย เตรียมความพร้อมจ้ะ ยกตัวนี้ไปพร้อม จัดให้เรียบร้อยแล้วชุดกะ ชุดกะนั่นไหม
อ้าวเขายังมาต่อยปากมา
อ๋อ อ้ายโตผิดอีกตัวเนี่ย ตามจริงมันต้องอยู่ข้างในด้วยเนี่ยอันนี้มันอยู่ข้างนอก
เฮ้ย
นี่มันต้องอยู่จังซี่ ไฟแตก
ร้อยแปด
เอ้าอ้ายเฮ็ดจังไดเนาะบัดน่ะ
มันหลุดมันหลุด
ย้ายชุดไหม
เขายังจัดไม่เป็นนะคะพี่เขา
อ่าพี่เขาอาจจะใหม่ๆอยู่
ย่าเขายังไม่ต่อไปเลย
ปักเขาก็ต้องให้พ่อเอาลงมา เด้อจ้ะ เพราะลูกบางเทีมันก็บ่ถึง โอเคค่ะ เราได้ยิน สวัสดีค่ะ โอ้พ่อปัญญาคนรูปหล่อแห่งวงการสาวน้อยลำเพลินโชว์บู๊ย
สวัสดีค่ะลูกโอ้สวัสดีครับผม
มาโดนแล้วบ่
มาได้สักสองชั่วโมงนี่แหละครับคุณแม่
อ๋อฝนตกบ่อยู่เนี่ย
บอครับบอครับบ่มีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ตกบ่ตกบ่ตกบ้านเฮามาแรงลำมันม้วนจากบาท
แมน
เอานั่งอยู่นี่ก่อนมาเฮาเอาเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผม
โอเคค่ะไปถ่ายคลิปก่อน ไปถ่ายคลิปก่อนจ้าไปเบิ่งสถานการณ์ตอนนี้โอ้โห เวทีเต็มร้อยแล้ว
มานี่มามาไทย
เอา ให้แม่โอ้โหนี่มันโอ้โหหนักนะเนี่ย
น่าสิปล่อยๆพอดีจ้ะ
ใจละ
มันอาจจะบ่ปล่อยแค่นี้แหละค่ะพ่อแม่แต่ โอ้ยอยากอยากอยู่ตรงตรงนี้แหม ครับ เอกกี้ ตลก
มาอีกแล้ว
Happy birthday ล่วงหน้า ไม่มีอะไรให้หรอก วันที่ยี่สิบเอ็ดนู่น แต่ไม่บอกหรอก นั่นละ หัวใจหอยเมื่อกี้สวัสดีจ้าพ่อ เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> คืออารมณ์ดีเท่าวันนี้ อะไรข้างหน้ามีอะไรวันนี้งานฟรีนะคะพ่อแม่ มาป้าจัด ปัดปัดปัดสัดสัดสัดค่ะ อันนี้เวทีกันแล้วแล้วเราจะสัด ปัดเดี๋ยวถ่ายสัตว์ก่อน อ๋อเขาขายของกินทางไหนเหรอนี่ ค่ะ มาถ่าย คือสาดไหลแล้วล่ะพ่อพ่อแม่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นมาจองสาดไว้เป็นที่เรียบร้อย
เขามาดูดท่วมไหมบ่ฮะ
เขาทั้งนี้บ้านหูได้ครับพ่อผมก็ได้ไปเลย
เต้นไผวะก็เป็นตาอยู่แต่
ว่าท่วมเต็มนะ ถามไปฮู้ว่า
อ๋อมันก็ขึ้นหน้ากันแล้ว
ถาม
ค่ะพ่อแม่เดี๋ยว สวัสดีครับ
ผู้ใดอั่น เขาสิถามไปได้เนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้นักลากนั่นเนี่ยนักหอบนักหอบโอ้ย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  ค่ะเดี๋ยว วันนี้นะคะหนูขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะพ่อแม่ขอบพระคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ